เชื่อมโยงหวานใจบิ๊กการเมืองเอี่ยวรีสอร์ทนะครับมีเงินเป็น 800-900 ล้านเลยครับ มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับนะหรือว่าเรื่องเล่น หรือปล่อยข่าวให้ตื่นเต้นเคาะกะลาหมาดีใจอะไรหรือเปล่านะครับก็ติดตามมาดูนะครับ อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้หรือเกินจริงก็ได้ หรือว่าเป็นการ ปล่อยข่าวก็ได้แล้วก็ดูนะครับดูกันไปนะอินฟูสายตำรวจนะ ก็ดูกันไปนะครับถ้าเรื่องจริงก็ดีนะน่าสนใจนะ น่าสนใจน่าสนใจ นะครับว่ามันอะไรเงินทองทำไมมันเงินเข้าผู้หญิงคนนี้เยอะจัง800-900 ล้าน นะเธอเป็นใครหวานใจบิ๊กการเมืองบิ๊กที่ไหนยังไงทำไมเงินเข้าบัญชีเธอตั้ง900 ล้านเลยอุ้ยรวยจังปปง.ปัดให้ข่าวลุกที่สปก.เส้นเงินโยงหญิงคนสนิทนักข่าว นะครับเลขาธิการปปง.ปัดเคยให้ข่าวเส้นเงินรีสอร์ทบุกรุกที่ดินสปก.โดยหญิงคนสนิทกับนักการเมืองแต่พร้อมตรวจสอบนะครับนะยืนยันไม่ปกติดซ่อนเร้นมันเป็นความลับนะการตรวจสอบอะไรเส้นเงินเนี่ยมาเปิดเผยไม่ได้เดี๋ยวจะโดนฟ้อง นะครับ นะครับเพราะนั้นก็ใครจะไปเปิดเผยเส้นเงินนะเห็นได้ข่าวว่าหวานตรงหวานใจนักการเมืองคนดังนะครับเห็นเขาบอกว่าอะไรนี่มีเส้นเงินเป็นพันล้านอะไรเนี่ยมันจริงเหรอครับ นะผมดูข่าวเนี่ยมันจะจริงเหรอครับ นะจะโยงไปถึงรองนายกอะไรจริงเหรอครับมันจะเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกนะครับหรือสร้างกระแส นะหรือเคาะกะลาก็ไม่รู้มันจะเรื่องจริงแล้ว เนี่ยท่าน พี่เต่าเนี่ยแกบอกเนี่ยรองเต่าเนี่ย นะครับแกบอกว่าอะไรนี่บอกอะไรเนี่ยเส้นเงิน เชื่อมโยงหวานใจบิ๊กการเมืองเอี่ยวรีสอร์ทนะครับมีเงินเป็น 800-900 ล้านเลยครับ มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับนะหรือว่าเรื่องเล่น หรือปล่อยข่าวให้ตื่นเต้นเคาะกะลาหมาดีใจอะไรหรือเปล่านะครับก็ติดตามมาดูนะครับ อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้หรือเกินจริงก็ได้ หรือว่าเป็นการ ปล่อยข่าวก็ได้แล้วก็ดูนะครับดูกันไปนะอินฟูสายตำรวจนะ ก็ดูกันไปนะครับถ้าเรื่องจริงก็ดีนะน่าสนใจนะ น่าสนใจน่าสนใจ นะครับว่ามันอะไรเงินทองทำไมมันเงินเข้าผู้หญิงคนนี้เยอะจัง800-900 ล้าน นะเธอเป็นใครหวานใจบิ๊กการเมืองบิ๊กที่ไหนยังไงทำไมเงินเข้าบัญชีเธอตั้ง900 ล้านเลยอุ้ยรวยจัง นะครับเอาเงินเอาทองมาจากไหนจ่ายค่าอะไรกันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าถ้าเรื่องจริงต้องเอาจริงจังนะ ต้องเอาจริงจังนะไม่ใช่เงียบๆหายไปนะครับนะ เข้าใจนะ จุกรูจุกรูนะครับเรื่องจริงไหมล่ะจับจริงไหมหรือว่า นะเคาะกะลาไปแล้วเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรเลย พี่น้องคิดว่ายังไงล่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันเรื่องจริงเรื่องเท็จอะไรสมัยนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะโหมโลงข่าวโตใหญ่นะครับถึงเวลาไปไงไม่ได้เรื่อง นะครับ เรื่องจริงต้องจับจริงนะจับให้ได้นะครับเงินทองเข้า800-900 ล้านเนี่ยสมมติเป็นเรื่องจริงเนี่ย พี่น้องว่าไงล่ะ นะครับดูนะครับก็ขอให้เป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่แบบหัวโลงแล้วก็ไม่มีอะไรเลยเป็นละครไปหมด นะครับ อันนี้อะไรครับ ศาลอุทธรณ์ยกคำร้องไม่ให้ประกันตัวสามารถอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีชี้เป็นคดีร้ายแรงมูลค่าความเสียหายมาก3 ธันวาคม 67นะครับ อันนี้ก็ศาลอุทธรณ์ก็ไม่ให้ประกันตัวนะศาลชั้นต้นไม่ให้ประกันตัวก็ยื่นอุทธรณ์ได้ ยื่นกี่ครั้งก็ได้นะครับการประกันตัวนะยื่นทุกวันเลยเช้ากลางวันเย็นถ้าไม่มีอะไรทำก็ยื่นได้ทุกวันแต่ปรากฏว่าศาลอุทธรณ์ไม่ให้ นะครับพอไม่ให้ก็ลำบากแล้วครับ นะครับนี่ทนายความของคุณสามารถเขาก็บอกนะครับว่า ก็ นะครับนี่ก็เรียนให้ทราบ นะครับสำนักข่าวไทยรัฐทีวีก็เอา มาพบ พี่เดที่คอนโดที่รัชดา36เนี่ยนะครับพี่เดอยู่ที่คอนโดนะครับพรุ่งนี้ขึ้นศาลต่อ ปรากฏทนายตั้มโดนอีก7ข้อหานะครับ โดนกันหนักเลยนะตอนนี้นะ โดนหลายข้อหาทนายตั้ม ก็ นะ นะครับข้อหาก็มีหลายอย่างนะครับ นะครับ นะ พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ ผู้บังคับการกองปราบเปิดเผยพนักงานสอบสวนได้เข้าแจ้ง ข้อหา และพฤติการในการกระทำความผิดให้ทนายตั้มทราบเพิ่มเติมนะครับ และแจ้งข้อหา ทนายตั้ม ข้อหาแรกก็คือร่วมกันฉ้อโกง ฉ้อโกงก็คือแสดง ข้อความเท็จนะครับปกปิดความจริงอันควรบอกให้แจ้งได้เงินได้สิทธิ์ได้ทรัพย์สินไปจากผู้เสียหายอันนี้เรียกฉ้อโกงข้อหาร่วมกันฉ้อโกงก็หมายถึงว่า นอกจากตัวเองจะฉ้อโกงแล้วก็ยังโดนข้อหาอะไรร่วม กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงร่วมกันฉ้อโกงนะฮะ คำว่าร่วมกันฉ้อโกงหมายความว่าอะไรหมายความว่า มีผู้กระทำความผิดตั้งแต่2คนขึ้นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 นะมีเจตนาร่วมวางแผนกันมาแล้วก็ไปร่วมกันหลอกลวงต้มตุ๋นผู้เสียหายอันนี้ก็เรียกว่าร่วมฉ้อโกงคือมี2คนขึ้นไป นะครับตามมาตรา 83 ของกฎหมายอาญานะครับ แล้วก็โดยทุจริตนะครับโดยหลอกลวง นำเข้าข้อมูลเท็จ <coughs> นะโดยประการที่น่าจะทำให้เกิดความเสียหายกับผู้อื่นก็พวกพรบคอม <coughs> พรบคอมนะฮะอาจจะไปโพสต์หรือส่งข้อความอะไรต่างๆที่เป็นความเท็จซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย นะครับก็ไม่รู้ไปโดนอะไรยังไงนะฮะนะร่วมกันแจ้งให้เจ้าพนักงาน จดข้อความเท็จลงในเอกสารราชการเช่นไปแจ้งความเท็จ นะครับว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ ให้เจ้าพนักงานจดข้อความลงอันเป็นเท็จลงในรายงานประจำวันหลังจากนั้นก็เอาประจำวันไปหลอกลวงผู้เสียหายอะไรทำนองนั้นนะครับนะถ้าดูจากข้อหานะ <coughs> นะครับแล้วก็มีอะไรครับ หลังจากนั้นร่วมกันใช้เอกสาร นะครับที่เกิดจากการแจ้งความเท็จเนี่ยนะครับเอาไปหลอกผู้เสียหายได้เงินได้ทองมาเช่นไปแจ้งความเสร็จแล้วเรียบร้อย นะครับว่าโดนแฮกเกอร์อะไรต่างๆสแกมเมอร์อะไรก็ว่าไปหลังจากนั้นเอาประจำวัน ที่รับแจ้งความเนี่ยไปหลอกผู้เสียหายและได้เงินมาอีกสักก้อนหนึ่งอะไรทำนองนั้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่า เอาเอกสารประจำวันที่เราแจ้งความเท็จเอาไปหาประโยชน์ นะครับข้อหาต่อไปร่วมกันฟอกเงินหมายความว่า ได้เงินมาจากการฉ้อโกงโดยปกติธุระ ความผิดมูลฐานหลังจากนั้น ก็เอาเงินพวกนี้ไปซื้อบ้านใส่ชื่อเมียซื้อรถซื้อนาฬิกา นะหรือเอาไปโอนใส่ญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าฟอกเงินฟอกเงินคือ นะช่วยจำหน่ายจ่ายแจก นะช่วยรับไว้ปกปิดแหล่งที่มาทรัพย์แปลสภาพทรัพย์จากเงินของผู้เสียหายกลายเป็นบ้านเป็นรถเป็นมือถือเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ การแปลสภาพทรัพย์ การปกปิดแหล่งที่มาเอาไปฟอกเป็นนั่นไปซื้อนาฬิกาไปอะไรก็แล้วแต่นะเขาเรียกการฟอกเงินฟอกเงินคืออะไร ปกปิดแหล่งที่มาจากเงินสดก็เอาไปซื้อทองคำไปซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรเนี่ยอันนี้คือปกปิดแหล่งที่มาสองแปลสภาพทรัพย์จากเงินสดก็เป็นทรัพย์สินอย่างอื่น นะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วแต่จะเป็นบิตคอยน์เป็นอะไรอันนี้เรียกว่าการฟอกเงิน สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินหมายความว่าอะไรหมายความว่า นะมีการวางแผนกัน ปรึกษาหารือกันตกลงใจว่าจะ ไปฟอกเงิน อันนี้เขาเรียกว่าความผิดฐานสมคบ นะครับและได้มีการกระทำตามที่สมคบก็หมายถึงว่าตกลงวางแผนกันแล้วไปแจ้งความเท็จเสร็จเอาไปหลอกผู้เสียหายได้เงินมาได้เท่าไหร่แบ่งกันอันนี้เรียกว่า สมคบ และต่อมามีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันสมคบคือวางแผน นะภาษากฎหมายสมคบคือ1ปรึกษาหารือกันบวกตกลงใจปรึกษาอย่างเดียวไม่ผิดปรึกษาด้วยตกลงใจด้วยอันนี้เรียกว่าสมคบ นะความผิดฐานสมคบเนี่ยจะมีเฉพาะในคดีสำคัญสำคัญเช่น ยาเสพติดฟอกเงินอันนี้มีความผิดฐานสมคบนะโดยทั่วไปเนี่ยถ้าคดีทั่วไปเนี่ยแค่วางแผนกันว่าเดี๋ยวเราจะไปฆ่าใครเนี่ยไม่มีความผิด แต่ถ้าเรื่องฟอกเงินว่าเรามาวางแผนกันว่าเดี๋ยวเราจะไปหลอกผู้เสียหายนะไปแจ้งความเท็จก่อนหลังจากนั้นได้เงินมาแล้วเราจะมาฟอกอันนี้ผิด นะครับนะแต่ถ้าเป็นเรื่องคดีความทั่วไปมาวางแผนชัดเจนนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของทนายตั้มนะครับ เดี๋ยวก็แป๊บเดียวนะครับเราวันนี้คุยสั้นๆ นะครับสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปโรงพักทองหล่อนะฮะไปกับลูกความไปพบพนักงานสอบสวนนะครับอีกเรื่องนะครับผู้การจ๋อสารวัตรแจ๊ะซ้อนแผนให้ผู้กองพาลาปลอมตัวหนุ่มกัดมันนักสวิงกิ้งเพื่อรวบหนุ่มแดนมังกรล่วงละเมิดเหยื่อสาวตะลึงอ๋อนะครับเดี๋ยวนี้ก็ตำรวจเขาก็ปลอมตัวนะครับนะ นะครับเริ่มปลอมตัวเป็นนักกล้ามเป็นนั่นเป็นนี่นะไปหลอกเหยื่อจับจนได้ นะครับเดี๋ยวนี้ก็นะการจับกุมอะไรของตำรวจเดี๋ยวนี้เขาก็เปิดเผยมากขึ้นเป็นละครเป็นซีรีส์ไปหมดแล้วตำรวจก็เริ่มเป็นอินฟูไปแล้ว นะทนายอินฟูก็ติดคุกติดอะไรไปหมดแล้ว นะครับทนงทะแนะก็แย่นะครับตอนนี้ตำรวจก็นะจับกุมอะไรต่างๆก็มาถ่ายทำถ่ายอะไรเป็นเหมือนละครไปหมดแล้วข่าวก็เป็นละครตำรวจจับกุมก็เป็นละคร มันก็ดีนะเพลินดีดูแล้วสบายใจดีนะครับแล้วสังคมก็ได้ประโยชน์นะเนี่ยอย่างผู้การจ๋อกับสารวัตรแจ้นี่ก็ถือว่าเป็นอินฟูสายตำรวจนะจับเสร็จก็มีโชว์นะขณะจับปลอมตัวอะไรผมว่าดีนะมันเพลินดี คือดูข่าวดูอะไรต่างๆแล้วมันเพลินดีนะเดี๋ยวนี้อะไรๆเป็นละครไปหมดแล้วบันเทิงอ่ะคือดูแล้วดีนะมีคลิปมีอะไรต่างๆดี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 ดูแล้วมันน่าชื่นชมนะครับก็เห็นคนร้ายจะได้กลัวนะเนี่ยตำรวจปลอมตัวนั่นมันนี่อะไรคือเหมือนละครไปหมดแล้ว